คู่มันคล้ายยังไงเนี่ย ดูไม่เห็นจะคล้ายเลย คือประเด็นก็คือว่า ถ้าสมมุติเรามีรูปอยู่สองรูปนะ แล้วมันวางทิศทางเดียวกันเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา อย่างเช่น คือถ้ามันวางทิศทางเดียวกันหันหัวไปทางเดียวกันเนี้ยเราจะดูง่ายนะว่าคล้ายหรือไม่คล้ายถูกไหมดูคร่าวๆเออเนี่ยมันคงคล้ายกันแหละ แต่พออย่างเงี้ยมันวางตัวไม่ได้ทิศทางเดียวกัน ความคล้ายอันดับที่หนึ่งเนี่ยคือเขาจะดูก่อนว่ามุมสามมุมอ่ะ <coughs> ของสามเหลี่ยมอ่ะมันเท่ากันเป็นคู่คู่ไหม อย่างเงี้ย <coughs> เอามุมเยอะที่สุดก่อนนะ อย่างเงี้ย มุมเนี่ย70องศา นี่ก็70องศาเหมือนกัน นี่60องศา นี่ก็60องศาเหมือนกัน แล้วก็นี่50องศา ก็คือสามมุมเนี่ย <coughs> มันจะเหมือนกันเป็นคู่คู่ ถ้าจับคู่กันแล้วมาเท่ากันอยู่สามคู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน แล้วก็มันก็จะมีมุม A ก็สมในกับมุม D มุม C ก็สมใน 60 องศาก็ 60 องศาสมในกับมุม F แล้วก็มุม B ก็สมในกับมุม E อ่ะโอเค ถ้ามุมสามมุมเท่ากันจับคู่เป็นคู่คู่แล้วมันเท่ากันอยู่สามคู่มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะแล้วถ้าเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันมันก็จะมีมุมที่สมในกัน มุมที่สมในกัน แล้วก็จะมีด้านที่สมในกันด้วย แล้วด้านที่สมในกันนี่ก็คือจะดูเนี้ยสมมติว่าดูด้าน AB เนี่ย อยู่ตรงข้ามกับ 60 ฉะนั้นด้านที่สมในกับด้าน AB ก็ดูมุม 60 แล้วก็ดูตรงข้ามกันมันคือใคร ก็คือ DE อย่างนี้นะแล้วถ้าสมมติครูสนใจด้าน BC เหตุที่ต้องดูแบบนี้เพราะว่ามันวางตัวแบบคนละทางกันอะหันหัวคนละทางกันก็ต้องอาศัยมุมเป็นหลักเลย BC ตรงข้ามกับ 50 ฉะนั้นด้านที่สมในกันก็ต้องดูมุม 50 เป็นหลัก แล้วก็มองด้านตรงข้ามก็เจอแหละด้านที่สมในก็คือ EF อ่ะทีนี้ก็เหลือด้านสุดท้ายก็คือด้าน AC ด้าน AC จะสมในกับใคร ก็ต้องดูว่าเขาอยู่ตรงข้ามกับมุมอะไร ก็ดูอีกรูปหนึ่งนี่หามุมตรงข้าม ก็จะเจอด้านแหละ ก็ด้าน DF แบบนี้ จับคู่สองรูปให้ดีนะว่าใครคู่กับใคร ด้านนี้คู่กับด้านไหนมุมนี้คู่กับมุมไหนนะ แต่ขั้นต้นน่ะ ท่านเรียนขั้นต้นน่ะเขาจะถามแค่ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันไหม แล้วนี่เขาก็ตั้งใจที่จะให้รูปเนี่ยมันดูหลอกตา ถ้าสมมุติเราดูอย่างเงี้ยไม่ได้บอกมุมมานะ หลายคนก็บอกมันไม่คล้ายกันหรอกเพราะดูองศาการเอียงอะไรมันไม่เหมือนกันเลยปะ แต่ถ้าเราอาศัยขนาดมุมเป็นหลัก อยากจะหามุม E เนี่ยหายังไง ทั้งหมดคือ180ลบด้วยมุมสองมุมนี้บวกกัน ก็จะเป็น180ลบด้วย138แล้วพอลบกันเสร็จปุ๊บ จะออกเป็น42เนี่ยมุม E เท่ากับ42แล้วก็คิดเหมือนกันนะอยากจะรู้มุม P ทำยังไงเอ่ย มุมภายในของสามเหลี่ยมคือ180อยากจะรู้มุม P นะเอามุมภายในทั้งหมดมาก่อนแล้วก็ลบด้วยมุมสองมุมที่เรารู้อะมุมสองมุมที่เรารู้เอามาบวกกัน90มุม42นะ แล้วก็คิดเลขเอา นี่ได้เป็น132พอลบกันก็กลายเป็น48เนี่ยมุม P ก็คือ48แล้วพอเราดูมุม3มุม มุม D ก็ มุม D กับมุม Q เท่ากันเราเรียกมุมที่สมในกัน มุม C มุม C กับมุม P มีขนาดเท่ากัน มันก็คือเป็นมุมที่สมในกัน นะแล้วก็มุม E กับมุม R เป็นมุมที่เท่ากันมันก็คือ สมในกัน มุมมันเท่ากันอยู่3คู่ มุม3คู่นี่ นี่มุมที่1แล้วก็ นี่มุมที่2แล้วก็นี่มุมที่3ถ้ามันเท่ากันอยู่3คู่ ก็เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแล้วมุมที่สมในกันก็คือตามนี้แล้วถ้าเป็นด้านที่สมในกันนะ สมมติครูดูด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนด้านตรงข้ามมุมฉากไม่ใช่ปัญหา CE เนี่ย ด้าน CE มันก็ต้องตรงข้ามกับด้านตรงข้ามมุมฉากเหมือนกันถูกไหมก็คือ PR แต่อย่างเนี้ย เราไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาแนวตั้งกับแนวตั้งสมในกันไม่ใช่นะดูดีๆนะสมมติครูสนใจ CD ตรงข้ามกับ 42จะได้ที่ตรงข้ามกับ 42 ของรูปด้านขวามือก็คือ PQ แบบเนี้ย แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งก็คือ DE DE สมในกับใครก็ DE เนาะDE ตรงข้ามกับ 48 องศา ฉะนั้นอีกรูปขวามือ 48 องศาตรงข้ามกับด้านอะไรก็ นั่นแหละสมในกับ DE ก็คือ QR ต้องบอกก่อนนะ ด้านที่สมในกันสำคัญ มันจะเกี่ยวข้องกับการหาขนาดของด้านที่หายไป <coughs> หนึ่งเนี่ยดูว่าสามเหลี่ยมมันคล้ายกันหรือเปล่าเนี่ยก็คือดูว่ามุมสามมุมมันเท่ากันทั้งสามคู่ไหม ถ้ามุมสามมุมเท่ากันอยู่สามคู่สามเหลี่ยมสองรูปนั้นคล้ายกัน ทีนี้มันมีอีกแบบหนึ่งเขาไม่ได้บอกมุมมา แต่จะบอกได้ว่ามันคล้ายกันหรือไม่คล้ายกัน เขาจะบอกความยาวของด้านมาให้ เอาอันดับแรกยืนยันว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันก่อนนะ ซึ่งข้อนี้มันวางตัวรูปเนี่ยหันหัวไปทางเดียวกันเนี่ยจะดูง่าย อยากจะรู้ขนาดของมุม C เนี่ยเราก็เอาขนาดมุมของมุมภายในทั้งหมดลบด้วยสองมุมที่เรารู้เนี่ยบวกกันนี่ก็จะกลายเป็น140ลบกันก็เหลือ40โอเครู้แล้วมุม C เท่ากับ40แล้วไอ้ตัวเนี้ยหน้าขนาดมันเท่ากันเลยถูกป่ะ90องศา50องศาฉะนั้นนี่ก็คือ40องศา มุมสามมุมเท่ากันเป็นคู่คู่เอาง่ายๆเลยฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่มันคล้ายกัน แล้วก็มาดูด้านที่มันเป็นสมในกัน อันนี้วางตัวหันหัวทิศทางเดียวกันเลย ฉะนั้นดูได้เลยนะว่าด้านที่สมในกันเนี่ยก็คือ AB สมในกับ BE นี้ AB สมในกับ DE แล้วอัตราส่วนของด้านที่สมในกัน นี่ถ้าตัดให้มันต่ำนะก็แม่4เนี่ย4 3 12 4 2 8อ่ะต่อมา A B A C บ้าง ถ้ามันหันหัวทิศทางเดียวกันรูปมันจะดูง่าย ด้านที่สมในกันคือด้านที่มันวางตัวเหมือนกันอ่ะนี่ไง AC ก็สมในกับ BF แล้วอัตราส่วน AC คือ18 BF คือ12อันนี้ใช้แม่6 6 38 6 2 12แล้วก็ด้านที่สมในกันอีกคู่หนึ่งก็คือคู่นี้ BC BC สมในกับ EF แล้วก็อัตราส่วน BC ต่อ EF 21ส่วนด้วย14ใช้แม่7 7 3 1 7 7 2 14นี่ไง การบอกข้อมูลของสามเหลี่ยมอันดับที่1เขาจะบอกมุมมาให้ดังนั้นเราจะตรวจสอบว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายหรือเปล่าก็คือดูมุม3มุมนั้นนะมันเท่ากันเป็นคู่คู่ไหมดูที่มุมเป็นหลักก่อน นะถ้ามุม3มุมเท่ากันเป็นคู่คู่ก็เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน ทีนี้การบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันอีกแบบหนึ่งนะถ้าสมมติเขาไม่บอกมุมมา ถ้าเขาไม่บอกมุมมา แต่บอกเป็นด้านมา เราก็ต้องเอาด้านที่มันสมในกันมาดูอัตราส่วน3คู่ถ้าด้านที่สมในกัน อัตราส่วนเดียวกันหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมคล้าย อันดับที่1ดูที่มุมอันดับที่2ดูที่ด้าน แต่การดูด้านเนี่ยต้องดูก่อนด้านไหนสมในกับด้านไหนจับคู่ให้ดี นะ อันนี้จะยืนยันว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายโดยไม่อาศัยมุมจะอาศัย อัตราส่วนของด้านเป็นหลักก่อน หนึ่งเรื่องนี้จะง่ายถ้าสมมติรูปที่เขาให้มา หันทิศทางเดียวกันมันจะดูง่ายอย่างเนี้ย นี่ไงด้านที่สมในกันด้านที่คู่กัน MN กับ XY นะดูซิอัตราส่วนเป็นยังไง MN 4 XY 12ออกมาเป็น1/3อ่ะต่อไป ด้านที่สมในกัน ข้อนี้หันทิศทางเดียวกัน เส้นที่มันเอียงเหมือนกันนั่นแหละสมในกัน MO กับ XZ MO 3 XZ 9ออกมาเป็น1/3อ่ะแล้วก็อันสุดท้ายคู่สุดท้าย ON กับ ZY ON 6 ZY 18ก็เป็น1/3นี่ไง อัตราส่วนของด้านที่มันสมในกัน เป็นอัตราส่วนเดียวกันแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันสามเหลี่ยมคล้ายกันเขาก็จะเขียนเป็น สามเหลี่ยม MNO กับสามเหลี่ยม XYZ คล้ายกันก็นี่ อันนี้คือมองแล้วเรารู้แหละว่าด้านไหนสมในกับด้านไหนเพราะมันวางรูปหันหัวทางเดียวกันเลย นะ ถ้าสมมติมันหันหัวไม่เหมือนกันอ่ะหันหัวไปคนละทางกันอ่ะ จะถามว่าเราต้องหาด้านที่สมในกันเราดูยังไง อันนี้กูไม่อาศัยมุมนะกูจะเรียงลำดับเลย ค่าน้อยสุดของแต่ละรูปอ่ะมันก็จะต้องคู่กัน แค่นั้นเอง นี่ไง ด้านน้อยสุดของรูปใครรูปมันนั่นแหละจับคู่มันก่อนเลย AB สมในกับ CD นี่อาศัยแบบลัดๆนะไม่ลงละเอียดเรื่องมุมเลยนะ ตัวเลขที่น้อยกว่าเนาะตัวเลขที่น้อยที่สุดของแต่ละรูปเนี่ยมันต้องเป็นด้านที่สมในกันแน่ๆ AB กับ CD อัตราส่วนก็คือ AB 3 CD 6นี่ไง1 2แล้วก็ ด้านที่ยาวที่สุด ด้านที่ยาวที่สุดของแต่ละรูป มันต้องสมในกัน BO ก็สมในกับ BO นี่คือ5นี่คือ10ก็คือเศษ1 2ทีนี้ตัวที่3ก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางถูกไหมนี่ ก็จะเป็น AO กับ CO ก็คือ4กับ8ออกมาก็เป็น1 2อัตราส่วนทุกคู่เท่ากันหมดเลยก็สรุปได้แล้วว่า สามเหลี่ยม ABO กับสามเหลี่ยม CBO คล้ายกัน ถ้าสมมุติรูปมันซ้อนกันนะ เมื่อกี้รูปที่ให้ดูแบบแรก มันแยกรูปใครรูปมันและหันหัวที่ทางเดียวกัน แบบที่สองคือรูปใครรูปมันเหมือนกันแต่หันทิศทางไม่เหมือนกัน แบบที่สามที่มีปัญหาคือว่ารูปที่มันซ้อนกันอยู่ถ้ารูปที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ยครูก็แน่ว่าเราก็ดู อันนี้ก็คือตัวเลขที่เราจะใช้ก็คือ3ตัวนี้ถูกไหมรูปนี้นะเสร็จแล้วอีกรูปหนึ่งอ่ะเราก็ไปแยกออกมา แยกออกมาให้ชัดเจนเลยนี่รูปใหญ่ก็คือ A B C แล้ว A B เนี่ย A ถึง B เนี่ยจาก A ไปยัน B ผ่าน2ส่วน6กับ2รวมกันกลายเป็น8อันนี้เหมือนกันจาก A ไป C เนี่ย A ไป C เนี่ยมันผ่าน2ช่วง ช่วงที่1คือ12ช่วงที่2คือ4ก็ผ่าน2ช่วงก็เอามาบวกกันก็กลายเป็น16ส่วน BC เห็นชัดคือ12แล้วพอเราได้ออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บไอ้ตรง ทำเป็นไม่เห็น หาอะไรมาปิดนะดูเท่าที่จะเป็นอย่างเงี้ย แยกออกมาแล้วปรากฏว่ามันวางทิศทางเหมือนกันด้วยก็เลยง่ายเลยฉะนั้นคู่เนี้ย สมในกัน AB กับ AP ก็คือ8กับ6ทำให้มันต่ำก็คือใช้แม่2นี้ ถัดมาก็ด้านนี้บ้าง AC สมในกับ AQ ก็คือ16กับ12ใช้แม่4 4 4 6 4 3 12แล้วก็คู่สุดท้าย ก็อันนี้ นะก็คือ BC สมในกับใคร PQ ก็คือตัวเลข12กับ9ใช้แม่3 3 4 2 3 3 9ก็อัตราส่วนของด้าน3ด้านที่มันสมในกันมันเท่ากันอัตราส่วนเดียวกันหมดเลยก็สามเหลี่ยม2รูปนั้น ก็คล้ายกัน ยังอยู่ในคำถามที่ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือเปล่านะคือหนึ่งเนี่ยสองรูปเนี่ยมันไม่ได้วางหัวที่ทางเดียวกัน มันไม่ได้เอียงแบบจับคู่ได้เลยถูกปะ ครูจะดูด้านที่สั้นที่สุดก่อนของแต่ละรูปนะ เนี่ยด้านที่สั้นที่สุด เนี่ยด้านที่สั้นที่สุดแล้วดูซิอัตราส่วนเป็นยังไง DF นี่10แล้วก็ NL แล้วกันครับ NL คือ12ใช้แม่2อันดับ2ก็คือดูมากที่สุด ของแต่ละรูปเขานี่คือคู่นี้ DE คือ18แล้วก็ MN คือ21ใช้แม่3 3 6 18 3 7 21แล้วก็มาด้านที่เหลือ นี้ EF นี่15ซึ่งยิงนี่ตอบได้แล้วนะ แล้วก็ ML นี่18อันนี้ใช้แม่3 3 5 15 3 6 18ก็นี่ไงอัตราส่วนของด้าน3ด้านไม่เท่ากันทุกด้านแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยไม่คล้ายกัน ถ้าวางตัวไม่เหมือนกันก็อาศัยค่าน้อยสุดค่ามากสุดกับค่าที่เหลือเนี่ยเข้าใจง่ายดีนะ